ไงทุกคน ผมสนุกเอง ไงทุกคนครับ ผมสนุกเกมเทพเอง วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV คนดีตีป้อมนะครับผมนะ ก็ไม่รู้มีใครคิดหรือเปล่า ผมจะมาเล่นเกมนี้คือช่วงนี้เกมมันแบบไม่มีอะไรทำแล้วอะ คือเข้าใจไหม Roblox ผมก็แบบ คือไปเล่นแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำอะ ส่วน Free Fire ก็คอนเทนต์ไม่ค่อยมีครับผม ใช่ มันก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม เราจะมาเล่นกันในเกม ROV ซึ่งตัวละครที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือไอชา เฮ้ย อิชาต่างหากนะครับผมนะ ออกเสียงมาคล้ายๆกัน เออ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมดูสิ เรามีฟาร์มป่าสองคน เอาจริงใช่ไหมเนี่ย โห บอกเลยหนึ่งตัวละครอิชาเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมเล่นบ่อยมาก เพราะว่า คือผมอะเป็นคนที่ชอบสองรุมหนึ่ง คือผมไม่ชอบอยู่คนเดียว คุณเข้าใจไหม ผมเป็นคนขี้เหงา เหงาง่ายชิบๆ โอ้โห เดี๋ยว ไม่ ทำไมทีมนู้นมันต้องมีคีซี่อะ ผมไม่ชอบคีซี่อะ คือแบบมันเจอทีไรกูวิ่งหนีทุกที เอาละ งั้นก็ช่างมันเถอะ อย่างน้อยทีมเราก็มีคิวเลนอะ ไปช่วยลงหลังด้วย โอเคไหม เข้าเกมแล้วเปิดเสียงไง สกิลหนึ่งมา บอกก่อนนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่น ROV กาก เสียงดังจังวะ มาคิวเลนฉันไปด้วย เออ จริงด้วยว่ะ เคย อุ้ย อัปเดตธีมคริสต์มาสเหรอ เฮ้ย ไม่ได้เข้ามาเล่นนานไง ไปนั่งเล่น Roblox อยู่ โอ้โห คีซี่ คีซี่กับไบรท์ โอ้โห สองตัวเกลียดเลย มา เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไบรท์อันตราย ไบรท์อันตราย ผูมันก่อนนี่ ผูมันกลับมานี่ กลับมานี่ เออ ต้องสั่งไอ้นี่ เออ ไบรท์ ไบรท์ ผมจำสกิลไอ้ไบรท์ไม่ได้ แต่มันมีสกิลพุ่งอะ ตามที่จำได้ เออ โดน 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 ไปไหน ทำไมเนี่ย ดูกลับมานี่ เออ ค่อยดีหน่อย อ่ะ ลูบหัวได้ไหมเนี่ย อยากลูบหัว น่ารักดี หน้าตาน่ารักดี แล้วล่าสุดเราเพิ่งทำคลิป Roblox เกี่ยวกับเฟอร์รี่ไปด้วย เจ๋ง ไงมายังก้า ขอบคุณที่ช่วย เชื่อผมไหมว่าไอ้ไบรท์มันอยู่แถวเนี้ย นั่นไง <laughs> นั่นไง มันอยู่เลนบน มันอยู่ด้านบน <laughs> แทบวิ่งออกมาเลย นาคอสไม่ไปฟาร์มป่าแล้ว โอ้ หลบ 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 เอาจริง เอ้ย ผู้บอล ผู้บอล เดี๋ยวผู้บอลตาย ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห พี่ป้อมยิงแรงมาก ฉันเตือนนายแล้ว หายไปอีกหนึ่งเฮ้ย อุ้ยนาคอสทีมมันมา เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยไม่เคยเจอตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ มึงตัวอะไรเนี่ยมึงตัวอะไรเนี่ย มึงตัวอะไรเนี่ย มึงตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยเจอ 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 แต่คุ้นๆ ถึงจะไม่เคยเจอแต่โอ้โหคีซีมันแอบซ่อน เชี่ยคีซีสายป่า ตัวอะไรวะไม่เคยเจออ่ะ ผมไม่เคยเจอตัวนี้ โอ้โหเมื่อกี้ ยอนยิงมาตกใจนึกว่ายอนทีมเขา เฮ้ยแต่ทีมเขาไม่มียอนนี่หว่าลืมไป เฮ้ย เอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV นะ เราจะมาใช้สมอง เอ้ยไบรท์มา <laughs> ตกใจวิ่งโหติดอะไรเนี่ย สถานะอะไรวะ ไม่เคยเล่นไบรท์ไม่เคยเจอไบรท์ด้วย ถ้าเจอก็แบบเจอแล้วก็ตายก่อนอะ ชิงเราอะชิงตายก่อน โอเค ulti มาแล้วเมื่อกี้ใช้ ulti ไม่ทันเฮ้ยแต่คิวเลนจะตายแล้วอะคิวเลนไหวไหมเพื่อน ไม่ไหวนั่งกินเฉาก๊วยรอฉันก่อนก็ได้ นาคอสมา โอ้ยตัวนี้ไม่เคยเจอไม่เคยเจอผมไม่สู้ ล็อกไว้ล็อก นี่มันจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ยโฟบอลมานี่ เลือดมันเหลือนิดนึงอ่ะ <laughs> ไม่ ฟูบอลเดี๋ยวผมตายวันนี้ เรียบร้อยฟูบอลผมตาย หูเกือบ ถึกทนนาน เจ๋ง เอ้ยไบรท์ไบรท์ตีไบรท์ตีเพื่อน ไปโจมตีไบรท์หน่อย เอาเฉาก๊วยยัดปากมันแล้วก็เอาช้างดาวยิงมันซะ เอ้ยช้างดาวมันยิงไม่ได้เอาไอ้ตีนี่หว่าลืมไป ไปกันมายังก้า เฮ้ยคิซี่คิซี่ โดน เฮ้ยแต่ว่าอยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ได้จะตาย ตอนนี้แหละขังมันเลยเอ้ยไม่โดน ไม่ ฟูบอลตัวตายได้ไงวะ คือแบบผมหันมาดู skill แป๊บเดียวฟูบอลไปแล้ว ไม่ มายังกล้าเราจะแก้แค้นนาย ไม่ต้องห่วง 4 3 2เอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะมันตัวอะไรเนี่ยมันตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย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 มานี่มานี่มานี่ โดน stun มัน stun มัน อุ้ยไม่โดนเมื่อกี้ฟูมันไม่ผิดโอ้ mana จะหมด mana จะหมด เอาจริงผมเล่นเกมนี้แทบไม่สนใจ mana หมดผมก็ยังทู่อยู่อะ เอ้ยทู่กันเหรอ นกปากไปเลยนะช่วงเนี้ย ไม่เอานะ นาคอสฆ่านาคอสด้วยนาคอส เจ๋งดิ ไม่รู้จะพูดอะไรตรงนี้ โอ้ยก็ใจเย็นหน่อยดิ <laughs> โอเคผมได้ของมาแล้วยัง ต่อไปออกอะไรดีผมเล่นไม่ค่อยเป็นด้วย RV นี่ไม่ถนัดเลย เดี๋ยวเข้าเราต้องช่วยกันตีแตกหนึ่งสวยสวย ว้าวหมุนเร็วหมุนหมุนหมุน โอ้โอ้ โอ้นะ มายังก้าใจเย็นมายังก้า <laughs> มายังก้าวิ่งเข้าไปในนี้เลยอะแบบไม่กลัวป้อมเลยอะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เจ๋งนะ เอ้ยเมื่อกี้มันลิงมอนป่า เอ้ยฮายาติฮายาติ มันจะมาเตะเราแล้วเพื่อนมันจะมาเตะก้นเราแล้วโอ้โหไอตัวนั้นอีกแล้วตัวอะไรวะไม่เคยเจอ โอ้ยแหลกแหลกปิงขึ้นปิงขึ้น ผมขังมันไม่ ผมไม่กล้าใช้ skill ขังไงไม่งั้นมันถ้าไม่โดนขึ้นมาก็ โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้หรือเปล่า เฮ้ยมีใครเห็นผมบ้างคือแบบมันแบบมันฟันรัวเป็น มันฟันรัวจนเพื่อนผมเป็นแม่นเลยอะ โอ้โอ้คีซีแมงติเพื่อนมาโคตรหนีนาโคตรนาโคตรวิ่งสุดชีวิตเลย โอเค ไอ้นี่แกไอ้นี่แกไม่เคยไม่รู้จักไม่รู้ skill มันไม่ยุ่งไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้คุณเป็นใครแต่อย่ามายุ่งกับเพื่อนตู ไปนู่นไปนู่นมานี่ ฟูมันกลับมาฟูนฟูมันฟูมันใจเย็นตายฟูมันเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตายใจเย็นเอ้ยผมไม่มีฟูมันก็แบบกากอะเอาดิ บอกเลยผมจะต้องตัวคนเดียวถ้าเกิดฟูมันตาย ซื้อมาตายไหม เอา เปิดไปซื้อของแป๊บเดียวเพื่อนฆ่าคนนึง เออยิงป้อมเลยเพื่อนยิงป้อมเลยตอนนี้ฟูมันเดี๋ยวช่วยตีป้อมหน่อย แตก ขอโทษครับเขาเล่นตัวนี้ไม่เป็นนาคอสนาคอสเพิ่งเล่นแน่เลยเฮ้ยหนี ไม่เป็นไรนาคอสไม่เป็นไร เราเข้าใจเราเข้าใจ คนไทยเหมือนกันคนไทยเหมือนกัน ไปไหน ไอตัวใหม่นี่มันตัวอะไรอ่ะตัวไอตัวที่แบบมันแปลกๆอ่ะ หน้าตามันแปลกๆอ่ะผมไม่เคยเจอตัวนี้ด้วย ใจเย็นเพื่อนโอ้คีซี่มา หูโดนได้ยังเมื่อกี้ระยะไกลยัง โอเคหนีทางนู้น ดีแล้วไปทางนู้นอย่ามายุ่งกับเราเลยขอร้องนะฟูบอลมานี่ฟูบอล เดี๋ยวไปตายเดี๋ยววิ่งไปตายอีก กลับมา เอา เอ้ยมันเล็งผมนี่มา ขังมันไว้ขังมันไว้ขอหนีมา ฟูบอลฟูบอลฟูบอลสู้ๆเพื่อนไม่เรียบร้อยฟูบอลผมไปแล้วมาคุยกับรากมะม่วงด้วยกันดีกว่า มานาคอส รู้สึกว่านาคอสเขาบอกเขาเล่นไม่เป็นใช่ไหมก็ไม่เป็นไรครับ ใครไปเคลียร์ข้างล่างที ขี้เกียจเคลียร์มาอยู่ข้างบนกับมายังก้าดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
แต่ชอบไอคอน skill 2อ่ะดูดิ ขอเก็บ skill หน่อยนะครับขอบคุณครับ โอ้โหด้านบนสาม <laughs> ด้านบนสามคนเดี๋ยวไปช่วยนาคอสก่อนไปช่วยนาคอสก่อน ช่วยนาคอสก่อน โอ้ยมือเปียกเหงื่อแตกผมโอเค โอ้ไอ้นี่ผมจำหน้าไม่ได้ ไอ้ตัวใหม่ที่ไม่เคยเจอ มันมีอีกตัวที่ผมโคตรเกลียดเลยเกมเนี้ยมันมีอีกตัวนึงอ่ะแต่ยังไม่เจอขอค่อยพูดถึงตอนเจอ เอ้ยมานี่ดิวะ เดี๋ยวหมาหมูให้ดูเลยเอ้ยไม่ใช่มันต้องเรียกว่าคนหมูสิ ด้านล่างเอ้ยป้อมเอ้ยไปบ้าไปบนคีซีไปคีซีไปเดี๋ยวอย่าเอายาฆ่าแมลงฉีดดีไหมเนี่ย มันเป็นผีเสื้อ เอาเลยทุกคนเราต้อง เอาไม่ป้อมล่างเรากำลังโดนตีเรียบร้อยสลัดผักเอ้ย ป้อมมันทำมาจากอะไรวะ ไอ้นั่นมันตีแรงขนาดนั้นเหรอผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยเจอมันอ่ะเอ้ยฟูบันช่วยที่ไปยิงมันฮะ What the ฟูบันตีระยะไกลได้ไงวะ ฟูบันไม่ใช้หลักการเดียวกับ Minecraft เลยมันตีระยะห่าง5 เมตรเลย ฮายาเทะอยู่บนนี้มันคาราชมาเททูตพวกเรา นี่คือวิธีการสอดแนมศัตรูที่ถูกต้องนะครับ ศัตรูไม่รู้ โคตรอาเลยเมื่อกี้ แบบวิ่งแบบวิ่งหน้าตั้งเข้ามาหาเลยอะ ไปไหนฮายาเตะฮายาทงฮายาเทะอะไรอะโอ้มันเตะป้อมเราทิ้งอะ ไม่ ขอจอกประเวทหน่อยครับขอบคุณครับ เออคิวเล่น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 โดนคิวเล่นโดนโอเค ฉันจะไปเล่นเลมังกรโอเคแต่มึงตายแล้วเพื่อนโทษที นี่ไงตัวใหม่ตัวเนี้ยผมไม่เคยเจออ่ะ หรือมันมีมานานแล้ววะ โดน เฮ้ยกลับมากลับมาโอ้โหเอาดูเอามันวิ่งตอนดูสตันได้ด้วยครับฟูบอล เออเจ๋งว่ะ ฟูบอลเกมนี้มีอะไรแปลกๆนี่ฮะ มันเป็นเฟอร์รี่ที่แปลกเอ้ยเพื่อนเพื่อนฉันเห็นป้อมล่าง เล่นเกมนี้ไปเกมนี้มาผมเริ่มมึนหัวแล้วมันต้องมองบนป้อมล่างป้อมกลาง เชื่อนะว่าเกม Final Fantasy เออมันเกี่ยวอะไรกันวะเออไม่รู้อะ พูดแล้วก็พูดไปเถอะ แล้วก็เพื่อนเราต้องดันป้อมให้ได้มันดันเรารัวเลยเนี่ย แต่เอาจริงนะฉันจะไปสั่งใครได้ไงฉันไม่ใช่กากกว่าเพื่อนนี่เนี่ย ดูดิ คนอื่นเขาโอ้โหยอนคิวไป6แล้วตูทำอะไรครับผมตายหนึ่ง support Dark Slayer มันตายง่ายจังวะ มันโดนนาคอตีตายแล้วไอ้สองคนนี้มันทำอะไรกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้สองนี้มัน AFK ยังไงโอ้โหโอ้โหไม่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 ฟูวัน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  เอ้ยเกือบผมเกือบใช้ skill ว่าแล้วเมื่อกี้โอเค กูจะตายหนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่าเราหนีดีกว่านะฟูบอลนะหนีดีกว่านะ เห็นไหมมันบอกว่าโอเคด้วย โอเคก็บ้าแล้ว ยิง skill เข้าไปฟูมอน เลือดเหลือหลอดนึง ย้อนฟิวเดอร์ซันไป ผมไปสบุกผมไปบวกไม่ได้ขอฮิวก่อนแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวอะไร มึงจะไปไหน ขังแม่งเลยดีไหมเนี่ยโอ้ยไม่โดน โอเค shutdown ไปหนึ่งครับไอ้นั่นแหละ ไม่ งูตัวบักเอกเลย โอ้โห ต้องไปเรียกกรมปศุสัตว์มาแล้วงูตัวบักเอกอยู่หน้าป้อมเรา สนุกไหมครับผม ขอบคุณ โอเคไบรท์ จนแบบอันเอา <laughs> ผมก็นึกว่าแบบไบรท์มันยืนทำอะไรอ๋อไม่ยืนตีป้อม เลน ผมไปตายปวดมันหัว เสียงรถนั่นน่ะมันหัวกับผมอีก โอเค ผมได้ยินเสียงมันยังกล้าใช้ skill อะ โอ้ไม่นะครับผมมังกรแห่งแสงสว่างมันถูกกำจัดไปแล้วแล้วไบรท์ สงสัยไปอย่างที่ผมคิดจริงด้วยผมหายตัวอยู่แน่ๆเลยไม่เคยมีใครเห็นผมเลย ไม่เคยมีใครเห็นตูในสายตาเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่เหรอเงียบไปไหนเนี่ย เอาละทุกคนเราจะบวกแล้วทำไมให้กูนำหน้าวะเนี่ยเฮ้ย แล้วทำไมเอ้ยไอ้นาคอส ไม่ผมตาย Double kill และคิวที่สองมันเป็นใครผมเองโอ้นาคอส triple kill เลยว่ะ เฮ้ยนาคอสฝั่งนู้นเก่งเกิน โอ้ ก่อเกิดเอ้าไม่ใช่ก่อเกิดว่ะ ก็นึกว่าก่อเกิด โอ้ เพื่อนยื้อหน่อยกำลังจะเกิดแล้ว เดี๋ยวโอ้โห แล้วครับผมตานี้เราไม่ต้องพูดอะไรมากครับแพ้ครับผม nice ครับผม nice ไม่ต้องห่วงผมเจออย่างนี้ประจำอะแต่ผมว่าพวกคุณไม่เคยเจออย่างนี้นะที่แพ้ ใช่ดังนั้นก็ นะ มาดูช่องผมก็ จำลองการดูผมแพ้แบบ simulator เอ้ยโดดวืด โอเคมานี่มานี่ โอ้ตอนนี้ไปกลางคืนแล้วเล่นมันนั้นคือกลางคืนอ่ะไอ้พวก creep มันจะเดินเร็วขึ้นเยอะเลยอะ เร็วมากๆอ่ะแป๊บเดียวถึงฐานแล้วเอ้ยไบรท์ไบรท์ไบรท์ ไบรท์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 สวัสดีไบรท์ว่าไงไบรท์ สวัสดีไบรท์เป็นไงบ้างอ่ะฮะ ไล่ฆ่าเพื่อนฉันสนุกไหมฮะตายเองบ้างเองอ่ะตายบ้าง ว่าไงซิซี่ ไปไหนนี่ท้ายเกมแล้ว ยอนยิงไม่โดนนะ เฮ้ยป้อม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 ทุกคนกลับไปกันป้อม กลับไปกันฐาน โอเคกูยอนยิงแรงมากอ่ะนาคอส นาคอส จะไปไหน
An ally has been defeated.
ไม่ได้หิวคิว อะไรแล้ว ผมจะแก้แค้นให้เพื่อน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอ้ยคีซี่คีซี่โอ้โห เรียบร้อยยอนโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ไม่รู้เอ้ยทำไมเลือดลงเมื่อกี้ โอ้ตอนนี้ป้อมเราแตกไปสองทางแล้วอ่ะมันจะมี super creep ที่มันโคตรถึกมาแล้ว โอ้ ว้าวหมุนหนึ่งทีมาเร็วฟูบอลมาหมุนด้วยกัน เย้
Has been defeated.
ทำอะไรมึงทำอะไร ฮะ ทำอะไรกันทำอะไรกัน หยุดต่อสู้ได้แล้วครับผมเรามาอย่างสันติ โคสันติผมมาอย่างสันติครับผม พูดแต่ฟูบอลตีแรงมากโอ้โห 2,300
That's a lot of damage.
อ้าว เมื่อกี้ผมเห็นไบรท์ตายใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหดัสเลเยอร์บุกพร้อมกับเสียงมอเตอร์ไซค์ สายเว้น โอ้ดัสเลเยอร์ชอบเป็นเครื่องมา บุยเลยทุกคน โอ้โอ้ประจันบานมาอีก โอ้โหทีนี้เกือบตายโดนอะไรโดนฟูมันผมไล่ฆ่า ฮะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เรื่องมันผมไหมเมื่อกี้ปราการ 77% อ่ะ อันนี้คือผมไม่เคยเจอไงผมมันแปลกมันคืออะไรวะ โอเคโอเคโอเคลุยลุยยอนครับยอนมาท่าตัวอะไรไม่รู้โอ้โห แต่ท่าเมื่อกี้เท่นะอันติใช่ไหมท่ากระโดดนะโคตรเท่เลย คำรามไปพลังกินปาก โอ้ยย้อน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 แย่แล้วโอ้โอ้โอ้ คิวเลนมาอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยแต่ย้อนโหดมากย้อนโหดมาก โอ้พลังกินปากอีกแล้วพลังกินปากอีกแล้วโอเคครับผมไอ้งูนี่ ถูกกดลงส้วมไปเป็นที่เรียบร้อย อุ้ยแต่โหดมากงูนี่โหดมาก ผมไปเคลียร์คลิปก่อน มาเร็วครูบ้านไปกัน โอ้ super creep มันเยอะไป แต่เจ้าก็ยังตกใจไม่หายฟูมันตีที2แล้ว2,400เลยตีคีซีเมื่อกี้เข้าประมาณ 1,700 อ่ะโอ้โห เอ้ยแต่น่าจะถือว่าเบาอ่ะสำหรับคนเล่น RoV นะน่าจะถ้ารู้ก็คือช่วยบอกผมด้วยนะว่าตัวนี้แบบเหมาะยังไงอะไรเงี้ยผมเล่นไม่ค่อยเป็นไง ก็ คนเล่นไม่เป็นอ่ะถึงเล่นมานานก็แต่เล่นไม่เป็นอ่ะปัญหา โอเคนะเข้าใจผมบ่นละนะดูเกมต่อ อ้าวนี่มัน ศพใครวะเนี่ย ถอยถอยเพื่อนถอยถอย ถอยเฮ้ย เฮ้ยนาคอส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 ไปช่วยนาคอสก่อน
An ally.
ไม่ โอ้โหวิ่งมาไม่ทัน โอเค เฮ้ยมันมีก่อเกิด
Your team has
เรียบร้อยครับผมคลิปทำลายป้อมมาแล้วหนึ่งป้อม เฮ้ยมันจะตายนาคอสจะตาย นาคอสโดนอะไร โดนอะไรตายวะมันคือว่ายอนฆ่าแต่มันโดนอะไรตายอ่ะ เฮ้ยกดมาตา เยอะ ดูกดทันด้วยเมื่อกี้ มันหนีกลับบ้านละบายกลับบ้านละโอ้โหโอ้วิ่งมาดีกว่า โอเคเฮ้ยมายังก้าช่วยเก็บคลิปดิ มายังก้าไม่เก็บคลิปอ่ะ วิ่งผ่านคลิปไปเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเยอะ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 ไปเยอะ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 ไปนะครับผมบางครั้งอ่ะ บางครั้งมันก็เยอะไปนะครับใจเย็นหน่อยให้นี่ให้เด็กคนนี้ได้เล่นหน่อยเถอะนะขอร้องขอร้องละป้อมมันจะแตก เฮ้ยป้อมจะแตกแล้วเว้ย โอเคมีผมกันป้อมอยู่คนนึงก็โอเค
An enemy has been
นาคอส AFK เลยใช่ไหม ไม่เพื่อนไม่นาคอสนาคอส นาคอส เรียบร้อยครับผมเรา RIP เน็ตนาคอสได้ไหมเนี่ย กดไลค์1ไลค์เพื่อ RIP ให้กับเน็ตนาคอสครับผม ตอนนี้27ต่อ27แต่ว่าฝั่งนู้นมัน เฮ้ยฝั่งนู้นโหดมาก โอ้ไปอีกคิวนึงวิยอนโหดมากโอ้โหมันตีแรงอย่างนี้เหรอ เฮ้ยนี่แค่คลิปนะอ้าว มายังก้าก็หลุด RIP เน็ตนาคอสกลับมายังโอเคนาคอสกลับมาแล้วนาคอสกลับมาแล้ว เมื่อกี้นาคอสไม่น่าใช่ไปกรอกน้ำแล้วก็ไปกินข้าวแล้ว เฮ้ยวืด แต่คลิปถึก โอ้ fuck you ตกกระจายอัมตกกระชัยรู้หรือเปล่าว่าไอ้ตกกระชัย ไม่ได้ตกบันไดนะตกกระชัย อย่าฟูบอลใจเย็น ฟูบอลวิ่งก็ไปหาเลยเมื่อกี้ กลับ อัดมา23 นาทีอะ โดนไหมนะเอ้ยเมื่อกี้เหมือนโดนนะ ไม่โดนอะไรเนี่ย ฮายาเทะมันกำลังเตะคลิปอยู่ด้านล่าง ผมว่าผมไปฮิวเลือดสักนิดหน่อยก็ยังจะดีนะเฮ้ยแต่ผมชอบธีมคริสต์มาสนะสวยดี ไม่นะมายังก้าเน็ตนายไปพักร้อนเหรอเพื่อน น่าใช่ละมันยืนอย่างนั้นนะเคไปช่วยยอนดีกว่าผมว่ายอนก็ไม่ยอนไม่ไหวหรอก แต่ถ้าไหวยอนในโหดมาก โหดเลย โหเลือดแล้วเป็นน้ำเลยเมื่อกี้ คือเลือดฮายาเตะแล้วเป็นน้ำเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นคิซี่มันเดินมาทางเนี้ย ขอเดาว่ามันต้องมีขอเดาว่าฝั่งนู้นกำลังตี Infinite Dragon อยู่ขอเดา มังกรแห่งความมืดอะมันคือมังกรหรือมันคืองูมันคืองู นั่นไงเรียบร้อยครับ Dark Slayer ร่างพระเจ้าถูกกำจัดไปแล้ว โอ้นาคอส ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่เรียบร้อยเรียบร้อยฟูบอลฆ่า <laughs> ฟูบอลช่วย กันช่วยนะช่วยคิวเลนฆ่าผมลืมดูเมื่อกี้ โอ้ไม่นะงูมานี่มาอีกแล้วคืออะไรอ่ะปลาการ โอ้พลังกินปาก พลังกินปากนี่ใช่แข็งแกร่งซะเหลือเกิน เอาละย้อน <laughs> ย้อนนายต้องแบกทีมแล้วเพื่อน ทุกคนช่วยย้อนหน่อย โอ้โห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 มันไล่ยับเลยว่ะ โอ้โหโอ้ฟาดไปหนึ่งทีก็ไม่โดนครับผมยิซิวิ่งเข้ามายิงโดนไหมโอ้โหโดนแต่ไม่ตายนะครับผมถึกมากย้อน เอาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนนะเพื่อนเราครับเรียบร้อยมายังกล้าเก็บไปคิวหนึ่งครับตอนนี้งูมันวิ่งเข้ามาตีป้อมแล้วแย่แล้ว โอ้โหหายไปโอ้โหหายไปเยอะนะเนี่ย งูตีประมาณสัก20 ทีเนี่ยพัง ไปช่วยก่อนผมไปช่วยก่อน ไปเร็ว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 ตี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 โอ้ยพลังกินปะพลังกินปะโอเคครับแม่ เดี๋ยวครับแม่เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเฮ้ยฮายาเตะมันเตะคลิปไปอยู่ด้านล่าง อะไรโอ้โหมันพาคลิปมาเตะด้วย ไปตีมัน เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> มายังกล้าดักตีว่าแล้วนะ เกาะเกิดเหรอเรียบร้อย ว่าแล้วมันต้องมีเกาะเกิดเดี๋ยวผมดูก่อนว่าใครมีเกาะเกิดบ้างฮายาเตะอ๋อมันชื่อทาชิเหรอตัวใหม่ที่ผมไม่เห็นที่ผมไม่เคยเจออ่ะ อ๋อโอเคโอเคจำไว้ โอเคทาชิเหรอชื่อน่ากินเนี่ยชื่อเหมือนอาหารอะ ตีมันตีมัน โอ้โห5,100 skill หนึ่งผมตีทีละ5,100เฮ้ย ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยแต่ผมตีใครไม่เข้าเลยนะ ผมตีใครไม่เข้าเลยอ่ะแบบมันตีทีละ5,100ต่อคลิปอ่ะ เก่งว่ะ มาจัดการให้ โอ้ตีแรงมากแต่มันตีใครไม่เข้าอ่ะแล้วผมบางมากเลย โอ้เมื่อกี้ เนี่ยที่ผมเสียจังหวะคือผมจะเปิดไปดูของไง อันตีแทบไม่ได้ใช้เลยเอาดิ โดดใส่ใครเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ย เล่นอะไรกูเนี่ยเอ้ยนาคอส พี่นาจะไปไหนอะ พี่นา มันเข้ามาตีป้อม พี่นาพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหมันแบบมันวิ่งเข้ามาตีป้อมเลยอ่ะโอ้โหโหดมาก คุณพี่นาคอสเขาของจริงครับผมเรียบร้อยครับตอนนี้กองทัพ super creep กำลังจะมาซึ่งใช่พวกนั้นตีแรงมากมันจะมาจากเลนกลางใช่ไหมตามจำได้รู้สึก น่าใช่ผมอัดมา27 นาทีเนี่ยยังไม่จบเกมอ่ะ โอ้โหโหดมาก เพื่อนอยู่คนนึงอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเพื่อนเราเตะมัน เฮ้ยตอนนี้แหละบุกได้บุกได้ บุกได้บุกได้ บุกได้20 วิ20 วิเดี๋ยวทาชิจะเกิดโอ้ไม่ใช่แล้วมันเกิด3 ตัวเลยด้วยถ้าเกิด โอ้โหคิวเลน คิวเลนไหวไหม คิวเลนโอ้โหเนี่ยดูดิ เนี่ย super creep น่ากลัวมันน่ากลัวตรงนี้เนี่ยแหละคือมันตีแรงมาก โอเค super creep ไม่จะตายใช่ไหม ไม่ตายไม่ตายมึงดู อ้าว ฮะ เพื่อนวิ่งเข้าไปในป้อมตอนไหนวะ ก็นะครับผมเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้คือฮะ ชนะฮะชนะเหรอเนี่ย ก็นะครับผมก็บอกเลยว่าเอาจริงกูเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลยแบบเล่นไปเถอะ สำหรับใครที่อยากดูอีกนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาได้ก็สำหรับคลิปนี้ See you again later บ๊ายบายครับ ว่าแต่ปราการนี่คืออะไรวะ